นะวันนี้เราจะมาทำการรีวิว เจ้า น้ำลายเอเลี่ยนนะฮะ หรือ galaxy slime galaxy slime นั่นเองเขาเขียนไว้ galaxy slime นะฮะ ในกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ หรือมองเห็นผมไม่รู้นั่นแหละฮะประมาณนั้น เราเปิดกันเลยดีกว่าขอโทษนะเมื่อกี้ถ่ายแล้ว fail fail อย่างมากเลยฮะเสียงลมเข้าเติมอันนี้ก็อาจจะมีลมผมก็ขออภัยด้วยนะฮะเพราะอัดกันนอกบ้านฮะ เออเดี๋ยวผมจะเปิดออกมาเลยแล้ว มารีวิว ทั้งหมดพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะ เออเจ้านี่ คืออะไรเหรอ เออเจ้าเอเลี่ยนนะฮะ เหมือนใครเคยดูเจ้าดราก้อนบอลมั่งเหมือนพิโคโล ดูด้านหลังมีขีดๆนะฮะ เหมือนพิโคโลนะฮะ เดี๋ยวอันนี้โยนมือก่อนนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนนะก็ขออภัยอย่างเช่นเสียงเป่าเมื่อกี้นะฮะ จะเป่าดีน้อง อ่ะเดี๋ยวฝากตากล้องไว้ก่อนฮะช่วยจับไปนะอ่านะฮะ เรามารีวิวเจ้าตัวนี้ คือ galaxy slime นั่นเองที่เขาเรียกกันในภาษาอังกฤษ galaxy slime นะพวกผมไม่รู้ผมเรียกกันว่าทางหมู่บ้านผมนี่เขาเรียกกันว่าเออเจ้า น้ำลายเอเลี่ยนนะฮะน้ำลายเอเลี่ยนเอาไปทำสลามได้สุดยอดมากเลยฮะนี่เราต้องนำไปผสมกับน้ำแล้วเขย่านะฮะอ้าว ตกมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ฮะเป็นน้ำใสๆ นี่ฮะน้ำใสๆ ยังไงไม่รู้ฮะ ก็เขย่าเขย่า ไปเรื่อยๆแล้วเอาไปทำนะใส่ไม่ต้องเยอะโอเคฮะ เรามาอยู่กันที่อันนี้ต่อนอกเรื่องเยอะแล้วฮะ นี่ มันสามารถกำแล้วมันพ้นออกมาจากมือเราได้ โอ๊ยขาดอ้าว งานงอกกันน้องเอ้ย อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่างนี้เรามันก็กลับมาเชื่อมต่อกันได้เหมือนเดิมฮะอ้าวขาดกันทั่วหน้าเลยคราวนี้ ไม่เป็นไรฮะลึกช่างช่างมันนะฮะเดี๋ยวขอฝาก ใส่ไว้หน่อยนะฮะตากล้องเอาเจ้าตัวนั้นมาเลยฮะ นะฮะโอ้ขอบคุณครับ เป็นตากล้องส่วนตัวนะฮะคอยช่วยเหลือทุกอย่าง คนอื่นไม่ช่วยเลยฮะ นี่คือเจ้า ตุ๊กตายาง ไม่ใช่ตุ๊กตายางทางที่ทุกคนคิดนะคือตุ๊กตายางที่แถมมากับเจ้าน้ำลายเอเลี่ยนนะฮะ โอ้ยดีเจ็บนะฮะ นี่มันก็น่าจะขาดได้มั้งถ้าเราดึงหลายๆรอบน่าจะขาดได้แต่ก็เหมือนพิโคโลดูด้านหลังนะมีแถบ โอ้สวย สวัสดีฮะได้สวัสดีฮะ <laughs> เออ ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเลยฮะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก คือจะพูดถึงเรื่องคลิปต่อไปที่เราจะมา รีวิวกันดีกว่านะคลิปหน้าที่เราจะมารีวิวกันคือเจ้าสลามนั่นเองนะสลามสูตรนะกาวน้ำใสนะฮะ ก็ เดี๋ยว ก็ขอ เอ่อจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ มันไม่มีอะไรทำแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปดีกว่า น่าจะมีอะไรที่เยอะกว่านี้นะฮะ ก็ขอ กราบกราบลาผู้ชมเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ